ผมคิดว่าความอ้วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะเราจะต้องคิดแล้วความสุขเราจะไม่ใช่เรื่องของการกินละไซส์เอวลดลงโอ้ดีต้องรู้จักการดูแลตัวเองจริงๆทานได้หมดที่เหลือถ้ายังไม่อิ่มทานได้ครับนั้นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยน้ำหนักก็จะลงอย่างรวดเร็วเลยคนอ้วนเนี่ยเวลาน้ำหนักมันมากขึ้นเนี่ยโรคประจำตัวมันมาถ้าเขามีข้อบ่งชี้ควรที่จะลดน้ำหนัก สวัสดีครับผมนาวาโทนายแพทย์คมเดชธนวชิรศิลป์นะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางเรื่องของการผ่าตัดสองกล้องและการผ่าตัดลดน้ำหนักประจำศูนย์ผ่าตัดโรคอ้วนโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ
การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดยังไงบ้างคะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คือการเตรียมกายนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือการเตรียมใจเตรียมกายทำยังไงให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอนะครับก็คือเข้ามาตรวจสุขภาพเข้ามาตรวจโรคประจำตัวต่างๆว่าเรามีภาวะเสี่ยงอะไรบ้างไหมเพื่อที่จะเข้าการผ่าตัดเพื่อให้ความเสี่ยงน้อยที่สุดส่วนเรื่องของการเตรียมใจอย่างแรกเราจะต้องคิดละเราต้องเอาแหล่งความสุขของเราคือการที่เราน้ำหนักลดลงความสุขเราจะไม่ใช่เรื่องของการกินละไซส์เอวลดลงโอ้ดีต้องมีความสุขอันนี้จะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าขั้นตอนการผ่าตัดได้และหลังจากผ่าตัดก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยในการลดน้ำหนัก
ที่การดูแลตัวเองยังไงบ้างคะคุณหมอ
อย่างแรกเลยนะครับการติดตามอาการกับคุณหมอต้องมาสม่ำเสมออย่างที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกายจะต้องทำนะครับหลังผ่าตัดแล้วการผ่าตัดเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพื่อที่จะให้น้ำหนักลดลงหลังจากนั้นคนไข้ต้องช่วยกันนะครับมีการมาพบแพทย์สม่ำเสมอ
อาหารที่สามารถรับประทานได้หลังจากผ่าตัดมีอะไรบ้างคะ
หลังผ่าตัดเลยเนี่ยเราจะแบ่งอาหารออกเป็นสี่ขั้นแบ่งเป็นอาทิตย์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 แรกเราจะทานให้เป็นอาหารเหลวใสเป็นน้ำไปก่อนเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่กระเพาะเล็กลงนะครับแล้วก็มีการบวมของกระเพาะด้วยการทานอาจจะทานได้ยากอาทิตย์สองเราก็จะให้เริ่มทานอะไรที่มีกากมากขึ้นมีความข้นมากขึ้นของอาหารอาจจะเป็นพวกซุปพออาทิตย์ที่สามก็จะให้เริ่มกินอะไรที่เป็นอ่อนนุ่มหน่อยกินอะไรที่ไม่ต้องเคี้ยวนะครับอย่างเช่นพวกเยลลี่เจลลี่คัสตาร์ดอะไรต่างๆเนี่ยกินได้หรือกินพวกไข่ตุ๋นพออาทิตย์ที่สี่เนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มทานอาหารได้ตามปกติละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องเลือกอาหารที่ทานเพราะว่ากระเพาะเราเนี่ยอยู่ขนาดที่จำกัดละเพราะฉะนั้นจะต้องทานอาหารที่เหมาะสมนะครับอาหารที่เลือกทานก็คือควรจะเลือกทานโปรตีนก่อนแล้วก็ทานน้ำให้เพียงพอกินแอลกอฮอล์ได้ไหมกินกาแฟเนี่ยติดกาแฟกินทุกวันนะกินได้ไหมการสูบบุหรี่อะไรก็แล้วแต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าการเกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยคงไม่มีนะครับสามารถทานกาแฟหรือทานแอลกอฮอล์ได้แต่หมอก็ไม่แนะนำนะกาแฟทานแอลกอฮอล์เนี่ยเราก็จะปัสสาวะบ่อยขึ้นการปัสสาวะบ่อยขึ้นก็ทำให้เราขาดน้ำเพราะฉะนั้นตราบใดที่เราทานน้ำเพียงพอนะครับเราก็ทานได้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการดูแลตัวเองหลังจากผ่าตัดไปแล้วก็มีการติดตามอาการกับหมอตลอด
อาหารอะไรที่ไม่ควรรับประทานนะคะหลังผ่าตัด
จริงๆทานได้หมดนะครับแต่เลือกทานก่อนสิ่งที่มันจำเป็นก่อนที่เหลือถ้ายังไม่อิ่มทานได้ครับ
หลังจากผ่าตัดคุณหมอต้องพักฟื้นอีกนานเท่าไหร่คะ
ของโรงพยาบาลเราก็จะมีคอร์สในการนอนก็คือวันก่อนผ่าตัดเราจะให้มานอนโรงพยาบาลก่อนคืนหนึ่งเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็จะผ่าตัดพอผ่าตัดเสร็จเราก็จะเอาคนไข้เนี่ยไปสังเกตอาการเฉยๆนะครับในห้อง ไอ ซี ยู เพื่อให้ดูแลใกล้ชิดเสร็จแล้ววันต่อมาเราก็จะกลับมานอนที่วอร์ดอีกสองวันก็สรุปก็ประมาณสี่วัน ประมาณ สอง อาทิตย์แรกผมคิดว่าคนไข้เนี่ยสามารถเดินได้แล้วเดิน treadmill เดินอะไรได้ออกกำลังกายได้พอประมาณแต่หลังจากเดือนหนึ่งไปแล้วเนี่ยรอให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นก็สามารถที่จะออกกำลังกายหน้าท้องได้ออกกำลังกาย cardio ร่วมกับการทำ weight training ได้คือทางเราเนี่ยก็มีหลังจากผ่าตัดไปแล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องของโปรแกรมเพื่อดูแลคนไข้หลังจากที่น้ำหนักลดลงแล้วว่าควรจะ training ยังไงให้เหมาะกับตัวของคนไข้เอง
หลังจากผ่าตัดแล้วเมื่อไหร่คะคุณหมอที่จะเริ่มเห็นผลของการลดน้ำหนัก
การผ่าตัดเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักตั้งต้นเราด้วยแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลต่ออาทิตย์ในช่วงแรกที่เห็นเนี่ยลดลงมาประมาณ แปด กิโลในเดือนหนึ่ง สิบ กิโลในเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักตั้งต้นด้วยนั้นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยน้ำหนักก็จะลงอย่างรวดเร็วเลยจนถึงประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีนะครับก็จะเริ่มคงที่ละการผ่าตัดแค่ลดขนาดกระเพาะเราไม่ได้เปลี่ยนทางเดินของอาหารเขาเลยนะครับมันเป็นข้อดีของการผ่าตัดชนิดนี้
ต้องมาตรวจตามผลความถี่ต้องประมาณเท่าไหร่
ช่วงแรกในหนึ่งปีแรกเนี่ยควรจะมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเพราะยิ่งโดยเฉพาะในช่วงสองอาทิตย์แรกเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากเลยอย่างแรกก็ต้องมาดูเรื่องแผลด้วยว่าเรียบร้อยดีไหมหลังจากนั้นก็ประมาณสักเดือนหนึ่งมาติดตามอาการสามเดือนแล้วก็ทุกสามเดือนจนหนึ่งปีจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าความอ้วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวที่มันมีความแตกต่างกับคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าเราลดลงหรอกจริงๆก็อยากจะฝากคนอ้วนเนี่ยเวลาน้ำหนักมันมากขึ้นเนี่ยโรคประจำตัวมันมานะมันมีภัยเงียบหลายๆอย่างที่เราไม่รู้ตัวนะครับเขาอาจจะมีเสน่ห์ในความความอ้วนของเขาก็ได้นะครับตุ้ยนุ้ยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโรคประจำตัวมันจะตามมาเยอะเพราะฉะนั้นอยากให้เขาตระหนักในเรื่องของน้ำหนักที่มากขึ้นถ้าเขามีข้อบ่งชี้ในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วควรที่จะลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นไม่อยากให้หลายๆคนมองในแง่ลบสำหรับคนไข้พวกนี้ที่จะมาผ่าตัดเพื่อลดน้ำหนักนะฮะเพราะว่าเราควรที่จะเป็นกำลังใจให้เขาเมื่อเขามีข้อบ่งชี้แล้วก็ควรที่จะเอาเขามาผ่าตัดอย่างน้อยก็ลดเราเป็นการลดดัชนีมวลกายของเขาแต่เราเพิ่มดัชนีมวลใจของเขาให้เขาสูงมากขึ้นเขามีกำลังใจมากขึ้นมีคน support มากขึ้นการลดน้ำหนักก็จะเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับใครที่มีความสงสัยในเรื่องของการผ่าตัดนะครับแล้วคิดว่าตัวเองมีข้อบ่งชี้นะครับก็เข้ามาปรึกษาได้โดยการจองคิวผ่านทาง HDmall dot co dot th เพื่อเข้ามาปรึกษาในโรงพยาบาลพระรามเก้าได้นะครับ